สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องหวยเนาะจ้ะเนาะสิมาบอกพี่น้องงั้น เป็นแนวทางเนาะจ้ะแต่ว่าอย่าซื้อหลายเด้อจ้ะ อันหวยปู่เลาบอก แต่ว่าเลาบอกบ่ให้ให้บอกผู้ใดจ้ะนี่ อันหวยตัวนี้เลาเขียนให้แต่ว่าคันพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าสิบ่ บอกไผเด้อจ้ะคันสิบอกก็คือเอาสมุดจดจดให้กันเบิ่ง เพราะว่ามันสิเสียความเว้าเลาเนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดนี้การจากเบิ่งหวยเสี่ยวหวยให้เบิ่งแล้วก็มาเบิ่งอัน รถรถคันเก่าอยู่บ้านแม่จ้ะขายบัดนี้เลขมันมาตรงกันแม่จ้ะ ผู้มาซื้อรถคันที่มาอั่น อันขนเอากันน่ะนะคันที่มาอั่น จูงกันไปนะก็เลขเลขท้ายคือกันกับรถที่ขายแม่จะมาเบิ่งพี่น้อง ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญหรือจั่งใดจั่ง แต่ว่าพี่น้องก็ย้านนี่เด้อจ้ะมันเอาแน่นอนบ่ได้เนาะเลขหวยหวยเบอร์เบอร์ เพราะว่าเราก็บ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใดเอาเป็นแนวทางซื่อๆเนาะจ้ะเนาะเป็นแนวทางซื้ออย่าซื้อหลายซื้อพอได้ฟังเนาะจ้ะเบิ่งพี่น้องบัดนี้สิพามาเบิ่งหวยเด้อจ้ะนี่ หวยที่ปู่เพิ่นเขียนให้ เพิ่นว่าบ่ให้บอกผู้ใดห้ามบอกผู้ใด คันเฮาเฮาก็บ่เว้าด้วยวาจาเนาะจ้ะเฮาบอกเฮาก็เขียนเป็นตัวเลขให้กันเบิ่งเอา เพราะว่ามันเข้ามาสองงวดแล้วแม่จ้ะมันเข้ามาสองงวดนี้งวดที่สามจ้ะแต่ว่าหั่น จักสิแม่นหรือบ่แม่นพี่น้องเป็นแนวทาง เอาเนาะจ้ะเบิ่งพี่น้องบัดนี้สิให้เบิ่งตัวเลขเนาะจ้ะเลขก็บ่หลายดอกซื้อซับหน้าซับหลังเอา นี่แม่จ้ะเลข เลขอันเพิ่นเขียนให้ ก็มีเท่านี้ล่ะพี่น้องซับหน้าซับหลังเอาเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบอก งวดที่แรกที่แรกถูกเบิดทั้งสามตัวแม่จ้ะ งวดที่สองมาก็ถูกสองตัวแล้วบัดนี้งวดนี้จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ แล้วบัดนี้ บัดนี้ก็มาไปเบิ่งเลขรถจ้ะว่ามันเป็นเหตุบังเอิญหรือจั่งใดผู้ซื้อกับผู้ขายเลขรถทะเบียนรถเลขกันทะเบียนรถตัวเดียวกันแม่จัน ไปพี่น้องไปเบิ่ง สิ เอาคลิปให้เบิ่ง โอ้ยอีเฒ่าไปแล้ว <laughs> รถหรูขายรถหรู
รถรู้
<laughs> รถหรูของ ของเสียชาติจ้ะนี่ จอดไว้โดนแล้ว โอ้ยอีหลายนี่โตนชาติเด้
เครื่องซักผ้าเนี่ย
อืม
ได้อยู่
เคยเห็น
จ่ายเพิ่นแล้ว
อยู่นำอันนี้ล่ะเที่ยวอุดรเฮ็ดงานประจำแต่กี้ก็เลย
มันบ่มันบ่เคยมีปัญหา
ค้ำคูนคือหยังเด้ ได้คันใหม่แล้วก็ถิ่มมันไว้บัดนี้ก็จอดไว้
ไม่มีเรื่องธรรมดาหรอกก็ได้ไหม ขั้นนั้นก่อน ขั้นนี้ก็เขียนทอยแล้วก็ลากมาเลยกุญแจ
ไปอีหลาตามสภาพมึง
ค่ายล็อกแล้วบ่
ตามสภาพหั่นล่ะ
เออค่ายล็อกแล้ว เสียก็หันแล้วกุญแจ
ได้เคลียร์พื้นที่แม่จันปูนมันหก สร้างเพิ่นสิมาเอาไปมั่ง เอาอะไร ที่จริงแล้วเจ้าของเพิ่นก็บ่อยากขายดอกเจ้าของเพิ่นว่าสิไว้เถอะต่อรถว่าซั่น
ล่างดีๆเลยเฮ็ดสีแม็กแม็ก
เขาเขาเอิ้นนิสสันนั่นตัวนี้
ขายอยู่ อะไรมันก็
มันมันยังอันนี้อยู่ เอา เลขทะเบียนคันนี้กับคันนี้คือซื้อคือคือกันบัดนี้เหรอ
ซื้อเอาได้เจ็ดสอง
อันล่ะมันสิออกคักๆบัดนี้มึงดูพี่น้องนั่น รถเพิ่นมาซื้อ ออกแท้ๆเลย งวดนี้ละเด้อจ้า